ต่อไป
เพิ่งเห็น สุนิสาสุขุนสังสวยก็วันนี้แหละ จริงไหมครับ อ่าอ้อม
นะ
อ้อมขอบคุณทุกคนหรือยัง
ยัง
พี่ยังไม่เห็นเลย
ยังค่ะ
อ่าไหนอ้อมขอบคุณสวยๆหน่อยไหว้แบบสวยๆนะพี่ถือไมค์ฮะ อ่ะเร็ว
อ่ะ เดี๋ยวพี่นับพี่นับให้ อ่ะหนึ่ง สองสาม เก่งมากจ้ะเก่งมาก
ชอบแกล้งอะ
ไม่ แหมก็พี่ นานๆทีพี่จะได้มาจริงๆแล้วเป็นครั้งแรกนะครับครั้งแรกที่เราสามคนได้ เล่นดนตรีแล้วก็ร้องเพลงด้วยกัน
เข้ากันไหม
แบบ